กดดันไม่กดดันหรอก กดดันอาตมามากๆอาตมาก็สึก บ้านมีรวยด้วย มีที่ที่ระยอง 7-8 ไร่ไร่ 5-6 ล้านเบียร์ จะมีที่ที่ระยอง 5-6 ไร่ ไร่ 7-8 ล้านเบียร์ บอกให้รู้ด้วย ไปสืบดู ไม่จนหรอกสึกไปก็ไม่จนหรอกพี่น้องก็มีตังค์ อามา เจอกันตัวตัวลานเนินหรือลุมินีก็ได้
มาชาวด้อมกระโถนทั้งหลาย วันนี้ใครได้ดูไลฟ์สดอาจารย์เบียร์ตอนเช้ามั่ง ก็คือเรารู้สึกว่ามันเป็นนิมิตหมายอันดีที่พรุ่งนี้พระปีนเสาหรือพระประหลัดธีระจะขอเคลียร์ใจกับอาจารย์เบียร์ อันนี้เราก็แอบลุ้นอยู่นะว่ามันจะออกมาแบบไหน แกจะลดอัตราตัวตนของแกได้จริงไหม
เสร็จแล้วอาจารย์เดินทางไปสมุทรปราการ ไปเมืองโบราณ ไปกราบหลวงตาสินทรัพย์ ไปกราบพระอาจารย์ตะวัน แล้วก็ไปกราบพระปีนเสา พระประหลัดธีระ คือบางทีอาจารย์ไม่ได้อยากพูดพระปีนเสาแต่ว่าพอเวลาพูดว่าพระประหลัดธีระไม่มีใครรู้จักจำไม่ได้ ประเด็นอ่ะ ก็คือให้รู้ไว้ว่าท่านพระประหลัดธีระคือพระปีนเสาไฟพรุ่งนี้อาจารย์จะเข้าไปกราบท่าน พอดีท่านเข้าไปคุยกับพระอาจารย์ตะวันที่สวนฉัตรวีวัฒน์เมื่อวานมั้งหรือเมื่อวันก่อน แล้วท่านบอกว่าท่านรู้สึก อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ในทางที่ดี จะวางและจะลดลาวาศอกจะลดเลิกแล้ว ทีนี้หลวงตาสินทรัพย์ท่านก็โทรมาหาอาจารย์เมื่อวานท่านบอกว่าหลวงตาหลวงพระประหลัดธีระพระปีนเสาไฟเนี่ยอยากจะขอโทษ อาจารย์ อย่างเงี้ยอยากจะขอโทษ อาจารย์ก็เลยว่าไม่เป็นไรไม่ต้อง ท่านเป็นพระ ผมในฐานะฆราวาสผมควรไปกราบท่าน ด้วยตัวเองจะดีกว่าอย่างเงี้ย หลวงตาท่านก็เลยบอกว่าวันที่14ก็คือวันมะรืนวันพรุ่งนี้ว่างไหม อาจารย์บอกไม่ว่างมี4งานท่านก็บอกว่าท่านอาจจะไปอยู่ที่เมืองโบราณสมุทรปราการ อาจารย์มาได้ไหมตอนไหนก็ได้ อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์เสร็จงานประมาณทุ่มหนึ่ง 6 โมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้ ถ้าเสร็จแล้วจะรีบเดินทางไปที่เมืองโบราณทันที ท่านก็บอกว่าโอเคถ้างั้นก็เอาตามนั้น
แต่ตั้งแต่แกออกไปพบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่พระสิ้นคิดจนมาถึงพระอาจารย์ตะวันเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าแกสุขุมและก็สำรวมขึ้นอยู่นะ
วุ่นวายเนี่ยมันทำให้เราเสียเวลามานานมากแล้ว นะ ผมก็อยากจะแนะนำท่านในฐานะที่ท่านมาหา นะ ในฐานะที่ท่านมาหาผมด้วยความ
และถ้าการเคลียร์ใจในวันพรุ่งนี้ออกไปในทางที่ดี คำคอรหาที่หลายๆคนบอกว่าท่านเป็นบัวเต่าถุยมั่งเป็นบัวใต้คอนกรีตมั่งเป็นบัวใต้แกนโลกมั่ง ก็จะสยบไปท่านก็จะเป็นบัวที่โผล่พ้นน้ำอย่างสวยงามแล้วพระเพื่อนท่านล่ะคิดจะมาเคลียร์ใจมั่งไหม
เธอ พรุ่งนี้วันที่ 14 ธันวาคม พระปีนเสาหรือพระธีระนัดเคลียร์ใจกับอาจารย์เบียร์ ลองไปติดตามกันได้นะคะ ที่ช่องอาจารย์เบียร์กันวันพรุ่งนี้นะ
ผมฟังคลิปที่ท่านพระอาจารย์ตะวันได้สนทนาธรรมกับพระครูปลัดหรือพระปิ่นเสานะครับ คลิปนี้น่าสนใจนะครับ ผมว่าพระอาจารย์ปลัด ธีระนะครับ ท่านน่าจะป่วยนะครับ การป่วยเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าท่านเป็นสติวิปลาสพันเฟือนนะครับ แต่ท่านอาจจะมีความคิด ที่น่าจะต้องได้รับการ ฝึกหรือว่าการบำบัดด้วยวิธี ที่เป็นนักจิตวิทยาหรือ แพทย์นะครับ คนที่เขามีความ เชี่ยวชาญหรือว่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ตัวนี้ผมรู้สึกเป็นห่วงท่านนะครับ แล้วก็สงสารท่านนะครับ มีช่วงหนึ่งที่ท่านพูดถึงอาจารย์เบียร์นะครับ ท่านอยากจะปรับทุกข์ด้วย ปรับความเข้าใจด้วย แล้วก็อาจจะไม่ถึงขั้นนะครับ มี เรียกว่าไม่โกรธพูดง่ายๆนะครับ
วันนี้เราไปนั่งดูหลวงพ่อปีนเสา พระอาจารย์ปีนเสาไปไลฟ์สดอยู่ที่ วัดป่าสุขใจ กับครูบาชัยวัฒน์ เราว่าเอาไปโผล่นู่นตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> โอ้โหคอมเมนต์นี่ เราไปนั่งอ่านดูโอ้มันก็หลากหลายความเห็นเหมือนกันนะ แต่อย่าลืมนะว่าทุกความเห็นของเรานั้นออกจากทัศนคติของเรา หลวงพ่อปีนเสาท่านก็พูดอยู่คนเดียวของท่านนั่นแหละแต่คนฟังได้ประโยชน์ไม่เหมือนกันบางคนได้โทษ บางคนนี่ตำหนิเหยียดหยามดูถูกพยายามสอนท่าน สอนหลวงพ่อปีนเสา บางคนก็ด่า หลวงพ่อปีนเสาบางคนก็เห็นอกเห็นใจหลวงพ่อปีนเสา บางคนก็ว่าท่านก็พูดถูกเหมือนกันนะ ครูบาไปนั่งดูเห็นไหมว่าหลวงพ่อปีนเสานั่งพูดอยู่คนเดียวนะสนทนากับครูบาชัยวัฒน์สองคนแต่ว่าผู้ฟังที่ไปฟังกลับได้ประโยชน์ต่างกันอย่าลืมว่านั่นล้วนเกิดจากทัศนคติของเราเท่านั้นถ้าว่าหลวงพ่อปีนเสานี่เป็นภัยจริง เป็นสมุทัยเป็นเหตุแห่งทุกข์จริงทุกคนที่ฟังหลวงพ่อปีนเสาต้องได้แต่โทษอย่างเดียวเลยแต่พอไปดูบางคนก็ได้ประโยชน์อยู่นะอันนี้เราไม่ได้พูดว่าหลวงพ่อปีนเสาถูกหรือผิดนะแต่เราพูดถึง เราผู้ที่กระทบสิ่งนั้นได้อะไรจากสิ่งนั้นต่างหากเป็นผู้ขนขวายเอาประโยชน์หรือเป็นผู้ขนขวายเอาโทษใส่ในใจตนเอง มองกันตรงนี้ผู้มีธรรม ผู้มีธรรมะมองตรงนี้ไม่ได้มองคนอื่นนะไม่ได้มองว่าหลวงพ่อปีนเสานี่ <coughs> ท่านถูกหรือท่านผิดนะ ไม่ได้มอง แต่มองที่ใจเราว่าเรามองท่านยังไงต่างหากเรามองคนอื่นอย่างไรต่างหากไม่สำคัญว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไรแต่สำคัญที่ว่าเรามองคนอื่นอย่างไรและเรามองตัวเองอย่างไร <coughs> นักปฏิบัติธรรมจะเห็นแต่ตัวเองเท่านั้น
ขอโอกาสครูบาชัยหน่อยครับ พอดีช่วง หลวงพ่อปีนเสามาที่วัดมีคอมเมนต์ว่า อยากให้ พระปีนเสาเนี่ยเจอกับท่านครูบาชัย ก็คอมเมนต์มาในเชิงว่าครูบาชัยน่าจะจัดหนัก จัดเต็มถล่มท่านอะไรทำนองนี้นะครับขอความเห็นครูบาชัยหน่อยครับ
ไม่หรอกครูบาไม่เคยตำหนิท่านเลยนะ หลวงพ่อปีนเสานี่ไปที่กุฏิเนี่ยแล้วก็ต้อนรับเหมือนพระคันตุกะทุกองค์สมัยยังไม่เกิดเรื่องท่าน เคยโทรมาหาครูบานะครูบาสิทธิ์นี่แหละเอาเบอร์ให้ปกติเบอร์เรานี่แทบไม่มีใครรู้จักนะ เบอร์ครูบานี่เป็นเบอร์ที่แบบน้อยคนที่จะรู้จัก หลวงพ่อปีนเสาได้เบอร์เราไปได้ยังไงก็ไม่รู้น่าจะครูบาสิทธิ์นี่แหละเป็นคนให้นะท่านก็โทรมาปรึกษาว่าจะไปฟ้องนะจะไปฟ้องโยมเบียร์อาจารย์เบียร์ไปฟ้องแพรรี่ โยมแพรรี่นะแล้วบอกเราก็คุยกับท่านอยู่ บอกว่าชวนท่านมาอยู่วัดเนี่ยนะหลวงพ่อไม่เหนื่อยเหรอถ้าหลวงพ่อเหนื่อยนะให้มาอยู่กับผมนะ หลวงบอกงี้ผมเป็นห่วงหลวงพ่อนะท่านก็บอกว่ามันเป็นหน้าที่ผม ท่านว่า คือท่านจะมุ่งไปสู่การปกป้องศาสนาของท่านแบบนั้น แล้วบอกลองมาปกป้องศาสนาแบบหลวงตาดูดีไหมหรอวะแล้วก็ชวนมา อยู่วัดคือไม่อยากให้ท่านไปทำอย่างนั้นเพราะมันไม่งดงามตั้งแต่ยังไม่เป็นเรื่องนู่นนะ แล้วก็ได้เตือนท่านไปแล้วท่านก็ไม่ฟังแล้วถ้าท่านไม่ฟังพวกเราก็ปล่อยแล้วก็เอาเลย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 แล้วก็ยุใส่เลยนะก็เขาไม่ได้มาขอความเห็นเรานี่แต่เขามาขอให้เราสนับสนุนเขาเนี่ยแต่ครูบาก็ไม่ได้สนับสนุนนะก็ไม่ได้ไปห้ามเขาด้วยเพียงแค่ชี้อีกทางนึงว่าท่านมาอยู่นี่ดีกว่าเวลาท่านไปกุฏิอย่างเงี้ยนะท่านจะชอบไปที่บางทีท่านก็ไปหาที่กุฏิ แล้วก็ชงกาแฟให้ฉันท่านจะพูดธรรมะแล้วก็บอกอันนี้กาแฟนี่อร่อยไหมท่านจะพูดเรื่องการเมืองแล้วก็ท่านเอาเครื่องดื่มนี้ไหมแล้วจะพาคุยเรื่องอื่นเพราะท่านจะอยากพูดแต่เรื่องนี้ท่านจะอยากพูดแต่เรื่อง ศาสนาเรื่องศาสนาอื่นพูดถึงเรื่องอิสลามอย่างนั้นอิสลามอย่างนี้พูดถึงคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้คือท่านมีทัศนคติมุมมองว่า ศาสนาพุทธจะเสื่อมเพราะลัทธิอื่นศาสนาอื่น นั่นคือมุมมองของท่าน ทีนี้พอท่านมีตรงนี้เป็นเชื้อของใจท่านอยู่ท่านก็จะตีไปเลยว่าใครที่อย่างเงี้ยเป็นพวกที่แฝงตัวเข้ามาทำลายศาสนาสังเกตดูสิเพราะนั่นคือเชื้อเราก็เลยไม่คุยเรื่องนี้ถ้าสนทนากับครูบาเนี่ยครูบาไม่ไปขัดแย้งกันหรอกเลิกขัดแย้งแล้วมันเกินสอนแล้วคนประเภทนี้มีแต่หลวงตาคนเดียวแหละที่จะพูดได้เนี่ยครูบาทุยก็พูดดีนะเอาไปเถียงกับครูบาทุยหน่อยละดีแล้วแม่ชีจะได้ลุ้นหน่อยว่าใครจะชนะวันนั้นนะลุ้นกันเลยเหมือนมวย ไปได้เหมือนกันนะต่างคนต่างไปรูใครรูมันเหมือนกันถ้าเป็นนักมวยก็ยกให้ครูบาทุยชนะวันนั้นถือว่าครูบาทุยนี่เป็น MVP อยู่นะชนะเลิศในการดีเบตในครั้งนั้นโอ้ยจะมาสู้ครูบาทุยได้ยังไงครูบาทุยพูดถึงตัวเองเนี่ยพูดถึงเรื่องตัวเองจะพูด ออกไปข้างนอกแค่ไหนครูบาทุยก็ดึงเข้ามาเรื่องตัวเองมามองตัวเอง พอมันพูดถึงธรรมะครูบาทุยสอนเรื่องธรรมะแต่พระอาจารย์ปีนเสาท่านจะพูดนู่นออกไปทางสังคมไปทางอะไรนะท่านก็ว่าท่านเข้าใจธรรมะก็ถูกท่านเข้าใจแบบท่านนั่นแหละจะให้มันเข้าใจแบบครูบาทุยนี่ก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าท่านเข้าใจแบบครูบาทุยท่านไม่ไปอย่างนั้นหรอกถ้าท่านเข้าใจจริงๆนะ เห็นไหมแล้วจะสอนยังไงล่ะถ้ามาพูดกับครูบาเนี่ยยิ่งแล้วนะครูบามันจะเอาเลยเอาเลย อยู่ไกลตีกันเฮินเอามันตีกันมันเจ็บนะก็จะรู้สึกตัวให้มันเกิดประสบการณ์กับตัวเองนะก็ดีเหมือนกันนะสังคมเราจะได้ตื่นตัวเรื่องธรรมะมากขึ้นจะได้เริ่มคัดสรรว่าอะไรคือธรรมะ อะไรเป็นประโยชน์กับตัวเองที่แท้จริงนะจะเริ่มคัดสรรเริ่ม มันก็เริ่มจากความเห็นนี่แหละ เริ่มจากการเรียนรู้ความเห็น มุมมองของความเห็นเพื่อออกจากความเห็นเหล่านั้นมันต้องถกเถียงกันจนเกิดภัยก่อนพอมันเห็นภัยเห็นโทษของความเห็นมันจึงจะพากันออกจากความเห็นนั้นได้